สดีครับ ผมwinjaidee DIY หินเจียร์ 4 นิ้วนะครับ หรือเรียกกันว่าลูกหมูนะครับผมทำไมถึงเรียกลูกหมูนะครับนี่การใช้งานนะครับก็จับให้แน่นนะครับนะแล้วก็นำไปเจียกันนะครับผมนี่รอบเขาจัดมากเลยนะครับ 12,000 รอบต่อนาทีกันเลยนะครับผมถ้าจับไม่แน่นนะครับ มันก็ดิ้นหลุดกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ เพิ่มวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวจะนำไปนะครับ ไปล็อกติดกับฐานนะครับ แล้วก็นำนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะ มารับดอกสว่านกันนะครับหรือว่านำเหล็กมาเจียนะครับผมนี่ การติดตั้งนะครับ ให้ติดกับฐานเนี่ยจะติดกันท่าไหนนะครับผมและใช้อุปกรณ์อะไรมายึดติดกันนะครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยนะครับ ไปหาอุปกรณ์นะครับนี่เพื่อมายึดติด หินเจียร์ 4 นิ้วได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฐานนะครับของพัดลมนะครับ ผมตั้งพื้นนะครับ นี่ที่เขาก็จะมีนะครับสวิตช์นะครับ พลาสติกครอบไว้ด้านในก็จะเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้เลยนะนี่นะครับ ผมหนาๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำมาเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับนะครับมายึดติด หินเจียร์ 4 นิ้วนะครับนี่ ก็ จะตั้งท่าไหนนะครับผม ตั้งท่านี้นะครับผม หรือตั้งท่านี้ หรือจะตั้งนะครับนี่ท่าแบบนี้นะครับผมนี่นะ แต่ละท่านะครับ การใช้งานนะครับนี่ หน้าเจียตรงนี้มันเข้าหาตัวตลอดเลยนะครับ ผมดูแล้วมันไม่ปลอดภัยนะครับ ผม ให้นอนท่านี้ไปเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกาดนะครับเนี่ย เวลาใช้งานเรามาอยู่หลังกาดนะครับอย่าง จะเจียดอกสว่านนะครับ เราก็อยู่หลังกาดตรงนี้นะครับ หรือจะนำเหล็ก มาเจียเราก็อยู่ด้านหลังกาดนะกาดจะกันเอาไว้แต่กาดที่มีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นนะครับ เป็นกาดอันเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มนี่นะครับ กาดเข้าไปอีกนะครับ นี่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ที่จะมายึดติดนะครับ นี่ก็ น็อตนะครับน็อตเนี่ย จะสวมเข้าไปเนี่ย สวมเข้าไปได้นะครับในตรงหินเจียนะครับเนี่ยเขาจะมีเกลียวอยู่นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับน็อตใส่เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวจะ เชื่อม เหล็กขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อมายึดติดนะครับ ให้แน่นนะครับนี่ ลูกหมูจะได้ไม่ดิ้นไป ตัดเหล็กนะครับแล้วก็นี่เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ นำเหล็กนะครับนี่ มาเชื่อม ตรงนี้นะครับเนี่ย เชื่อมเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ น้ำลูกหมูนะครับนี่ มาใส่ได้เลย แล้วก็ เอาน็อตนะครับนี่ นะครับผม ใส่ล็อก ให้แน่นนะครับติดตั้งหินเจีย4 นิ้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขันน็อตให้แน่นนะเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ใช้งานนะครับเพราะว่า นี่นะครับกาดที่ป้องกันนะครับ เศษเหล็กเศษนะครับผมไฟนะฮะที่เจียเหล็กต่างๆนะครับมันน้อยนะครับนี่ผมต้องเพิ่ม กาดเข้าไปนะครับ นี่นะผมจะเพิ่มไปถึงตรงนี้เลยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ หินเจีย4 นิ้วนะครับเขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนไปทางซ้ายนะครับถ้าเจียทางด้านนี้นะครับเศษ ไฟต่างๆนะครับนี่สะเก็ด พวกเศษเหล็กอะไรนะครับมันจะกระเด็นเข้าหาตัวนะครับต้องมาเจียทางด้านขวานะครับ จะปลอดภัยนะครับเดี๋ยวไปเชื่อมนะครับนี่กาดนี่นะครับ เพื่อความปลอดภัยเพิ่มกันอีกนะครับ ได้ติดตั้ง กาดนะครับนี่เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานหินเจีย4 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะเจีย เหล็กนะครับนี่ทางด้านขวานะครับผม สะเก็ดไฟมันจะได้กระเด็นออกไปทางด้านหน้านะครับผมนะด้านซ้ายผมจะไม่เจียนะครับผมเดี๋ยวจะ เปิดหินเจียเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบนะครับนี่นำใบเจียเหล็กนะครับนี่ออกมานะเดี๋ยวจะนำใบอันนี้ก็จะเป็น นะครับผมใบขัดนะครับกระดาษทรายนะครับนี่ก็ อันนี้จะเป็นหลังแข็งนะครับนี่เพื่อจะ นำมารับดอกสว่านกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกันก่อนนะ เปลี่ยนเป็นใบนี่นะครับผมนี่ใบขัดหน้า กระดาษทรายหลังแข็งนะครับเดี๋ยวจะนำไปรับดอกสว่านให้ดูกันนะครับผมว่ารับดอกสว่านได้หรือไม่นะ การรับดอกสว่านนะครับมันก็จะมีอยู่สองข้างเท่านั้นนะครับผมก็ เดี๋ยวก็ต้องนี่นะครับ ดูมุมให้ดีนะครับมันจะมี มุมจิกกับมุมหลบนะครับนี่นะเปิดมุมจิกขึ้นมานะครับนี่นะครับผมแล้วก็ เจียมุมหลบลงไปหน่อยนะครับเนี่ยเล็งให้ดีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะนี่ เปิดหินเจียกันเลยนะครับผม โอเคนะครับนี่มาดูกันใกล้ๆนะครับนี่ มุมจิกนะครับผมนี่มุมจิกกับมุมหลบนะครับผมนี่ชัดเจนนะครับผม ก็ การนำหินเจียร์ 4 นิ้วนะครับนี่มาติดตั้งเป็นแท่นเจียนะครับก็เจียได้ทั้งเหล็กแล้วก็นำมารับดอกสว่านกันได้ สะดวกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ